สามก๊ก ตอนที่ 52 เล่าปี่ชิงได้เมืองเสฉวน ครั้นขงเบ้งมาบรรจบเล่าปี่แล้วก็คิดอ่านตีเมืองลกเสีย เตียวเอ็กก็ได้ตัดหัวเล่ากุ๋ยแล้วเปิดประตูเมืองรับเล่าปี่ เล่าปี่ก็ได้เมืองลกเสีย ขงเบ้งจึงให้จูล่งไปปราบหัวเมืองเตงกัง เงียมหงันเลเตียวหุยไปกำจัดหัวเมืองเตงกัง แล้วขงเบ้งก็คิดจะไปตีเอาด่านกิมก๊กแลส่งหนังสือให้เล่าเจี้ยงนอบน้อมแต่โดยดี เล่าเจี้ยงแจ้งดังนั้นก็โกรธฉีกหนังสือทิ้งเสีย แล้วก็แต่งหนังสือไปให้เตียวโลอให้ช่วยตีเล่าปี่ ฝ่ายม้าเฉียวซ่องสุมทหารได้เป็นอันมาก พาบังเต็กยกไปตีได้เมืองกิจิ๋วถูกแฮหัวเอียนล้อมตีคืน ม้าเฉียวจวนตัวนักเหลือทหารอยู่7 คน จึงหนีฝ่าออกมาหนีออกไปอยู่กับเตียวล่อ เตียวล่อจึงให้ม้าเฉียวไปตีเล่าปี่ ตัวบังเต็กป่วยอยู่มิได้ไปด้วย ฝ่ายอุยหวนที่รักษาด่านกิมก๊กยอมนอนน้อมขงเบ้งแต่โดยดี พอดีม้าใช้แจ้งมาว่าเตียวล่อ ให้ม้าเฉียวมาตีเอาด่านแฮบังกวน ขงเบ้งจึงให้เตียวหุยเป็นยกไปช่วยก่อน แลม้าเฉียวกับเตียวหุยรบกันเป็นสามารถ ก็มิได้แพ้ชนะกันขงเบ้งจึงคิดอุบายให้ม้าเฉียวมาเป็นพวก ก็ส่งของกำนันให้เอียวสงไปคอยยุแยงเตียวล่อม้าเฉียวก็มีอาจกลับเมืองได้จึงขอยอมอยู่ด้วยขงเบ้ง ครั้นเล่าปี่กลับมายังด่านกิมก๊กแล้ว ก็ให้ม้าเฉียวไปประชิดเมืองเสฉวน แลตัวเล่าเจี้ยงเห็นว่าการจวนตัว ก็คิดที่จะออกไปนอบน้อมโดยดีจึงเอาตราสำหรับที่ออกไปคำนับเล่าปี่ เล่าปี่เห็นดังนั้น ก็จูงเอามือเล่าเจี้ยงขึ้นมาที่ข้างบน แล้วร้องไห้ว่าตัวเราซึ่งทำการครั้งนี้เป็นการจำใจ คิดแต่จะทำนุบำรุงแผ่นดินให้มีความสุข แล้วก็ให้เล่าเจี้ยงไปอยู่เมืองกองอัน ซึ่งเป็นเมืองน้อยขึ้นอยู่แก่เมืองเกงจิ๋ว เล่าปี่จึงได้เมืองเสฉวนแต่นั้นมา แล้วก็ได้ตรากฎหมายขึ้นมาใหม่ตั้งให้กวนอูเตียวหุยจูล่งมาเฉียวฮองตงเป็นที่ห้าทหารเอก